ทุกกนิบาตทุติยปัณณาส เรื่องพระพุทธเจ้าและพระเจ้าจักรพรรดิ ปุคคลวรรค ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระเจ้าจักรพรรดินั้น มีคุณลักษณะตรงกันหลายอย่างคือ 1. เมื่อเกิดขึ้นในโลกก็เกิดขึ้นเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่มหาชน 2. เป็นอัจฉริยมนุษย์ 3. การล่วงลับดับขันของพระองค์ เป็นความเดือดร้อนแก่มหาชน 4. เป็นทูปาระหะบุคคล คู่ควรแก่การทำสถูปไว้สักการะบูชา ตรัสว่า พระพุทธเจ้ามีสองประเภทคือ 1. พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า และ 2. พระปัจเจกพุทธเจ้า